หนีไม่พ้นกันจริงๆ สำหรับฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ดูเหมือนจะกลายเป็นมลพิษประจำฤดูกาลของประเทศไทยไปแล้ว แถมตอนนี้มีแนวโน้มจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะช่วงต้นปีนี้ที่กรุงเทพกลายเป็นพื้นที่สีแดง มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานเกือบครบ ห้าสิบ เขต จากที่ไม่ควรเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร บางเขตค่าฝุ่นมากกว่า ร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นค่าที่พุ่งสูงเกินมาตรฐานถึง สาม เท่า เรียกได้ว่าอยู่ในระดับอันตรายต่อสุขภาพ และสิ่งที่น่ากังวลก็คือมลพิษทางอากาศเหล่านี้น่าจะอยู่ยาวๆไปทั้งปี อ้างอิงจากผลสำรวจของ Rocket Media Lab ตั้งแต่ปี หกเจ็ด พบว่าวันที่คนกรุงเทพได้เจออากาศดีๆที่อยู่ในเกณฑ์สีเขียวตลอดทั้งปีมีแค่ สี่สิบสาม วัน หรือคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง แต่ถึงอย่างนั้นกรุงเทพก็ยังไม่ใช่จังหวัดที่อาการหนักที่สุด เพราะข้อมูลจากทาง Thailand Can เครือข่ายอากาศสะอาด สำรวจพบว่า สาม จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจาก PM สองจุดห้า มากที่สุด คือจังหวัดเชียงราย น่าน และพะเยา ซึ่งผลักให้ สาม พื้นที่นี้ต้องกลายเป็น สาม จังหวัดมลพิษระดับ ไอ ซี ยู หรือเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่เฉลี่ย แปดร้อย มวนต่อปีกันเลยทีเดียว ส่วนจุดที่วิกฤตรองลงมายังกรุงเทพนั้น ล่าสุดรัฐบาลแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการทุ่มงบถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ให้ประชาชนนั่งรถไฟฟ้าและรถเมล์ฟรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้เพื่อหวังลดฝุ่นจากการจราจร แต่นั่นยิ่งทำให้หลายคนข้องใจเพิ่มว่านโยบายนี้มันจะช่วยได้จริงๆเหรอ และเพื่อไขความสงสัยนี้ นักวิจัยด้านปัญหามลพิษ PM สองจุดห้า อย่างพี ฐิติกรบุญทองใหม่ ผู้จัดการแผนงาน มูลนิธิบูรณะนิเวศ ช่วยวิเคราะห์เอาไว้ว่านโยบายของรัฐที่ทุ่มจ่ายค่าเดินทางรถสาธารณะให้ประชาชนนั่งฟรีนั้น มองว่าไม่ได้แก้ไขอะไรได้จริงจังขนาดนั้น เพราะคนที่เลือกใช้รถส่วนบุคคลแทบทุกคน เหตุผลก็เพื่อหลีกหนีความลำบากของระบบขนส่งสาธารณะในบ้านเรา ที่ทั้งช้าทั้งแพง แถมไม่สะดวกเพียงพอ ดังนั้นคนที่ออกมาใช้บริการขนส่งสาธารณะก็จะเป็นคนกลุ่มเดิมๆที่ใช้ประจำอยู่แล้ว การปล่อยให้นั่งฟรีนานหนึ่งอาทิตย์เลยอาจไม่เห็นผลอะไรต่างจากเดิมเท่าไหร่นัก
ผมมองว่านโยบายเนี้ยมันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแบบปลายเหตุสุดๆ แล้วก็ไม่ได้แก้ได้จริงจังขนาดนั้นด้วย มันก็อาจจะแก้ปัญหาในส่วนของการจราจรรถอาจจะน้อยลงบนถนน แต่ผมว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาที่ตรงจุดนะครับผมสู้เอาเงินไปซื้อเครื่องฟอกอากาศแจกโรงเรียนน่าจะคุ้มกว่า
อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวจากภาครัฐในการขยับแก้ปัญหาฝุ่นพิษที่กำลังวิกฤตอยู่ตอนนี้ ก็คือการออกมาตรการปราบกลุ่มเผาไร่เพื่อการเกษตรอย่างจริงจังมากขึ้น จากเดิมที่มีความผิดทางกฎหมายตามมาตรา สองสองศูนย์ อยู่แล้ว ระบุชัดว่าผู้ใดกระทำให้เกิดเพลิงไม่แก่วัตถุใดๆ แม้เป็นของตนเอง จนน่าจะเป็นอันตรายแก่คนอื่น หรือทรัพย์ของผู้อื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แต่ปีนี้ดูจะดุดันขึ้นเป็นพิเศษ เมื่ออนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถึงขั้นประกาศว่าถ้าจังหวัดไหนยังเผาพืชผลการเกษตรสร้าง PM สองจุดห้า จุดห้า จะสั่งย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดกันเลยทีเดียว แต่ถึงภาครัฐจะหันมาลงดาบการเผาไร่นา หรือพุ่งปัญหาไปที่ฝุ่นควันจากการจราจร รวมถึงมลพิษข้ามแดน ให้เป็นมาตรการแก้ปัญหาหลักๆ ที่ใช้จัดการวิกฤตฝุ่นพิษมาโดยตลอด ก็ดูเหมือนจะยังไม่เห็นผลว่าดีขึ้นสักเท่าไหร่ จนหลายคนสงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ หรือจริงๆ แล้วยังเกาไม่ถูกที่คัน แก้ปัญหาไม่ถูกจุด เกี่ยวกับเรื่องนี้ นักวิจัยปัญหา PM สองจุดห้า รายเดิมอธิบายว่า แหล่งกำเนิดฝุ่นทุกวันนี้ ถ้าเป็นต่างจังหวัดหรือภาคเหนือจะมาจากการเผาเป็นหลัก แต่ถ้าเป็นในตัวเมืองอย่างกรุงเทพ มันต่างออกไปที่หลักๆ แล้ว PM สองจุดห้า มาจากการจราจรส่วนหนึ่ง บวกกับอีกแหล่งต้นตอที่อันตรายกว่าแหล่งอื่นๆ นั่นก็คือโรงงานที่มีการปล่อยควันจากการเผาไหม้ตลอดทั้งปี จนเป็นที่มาของมลพิษจำนวนมาก โดยเฉพาะเมืองอุตสาหกรรมอย่างสมุทรสาคร ที่ลงพื้นที่สำรวจมาเรียบร้อยแล้ว
พบว่าการปล่อยในพื้นที่สมุทรสาครเนี่ยครับมีการปล่อย PM สองจุดห้า กับ PM สิบ เนี่ยคิดเป็นแบบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จากการปล่อยทั้งหมดเลย ภาคจราจรหรือว่าการเผาในที่โล่งอะไรเงี้ยมีแค่แบบไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์รวมกันนะครับไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
ผู้เชี่ยวชาญด้านปัญหาฝุ่นพิษบอกอีกว่า ไม่ได้มีแค่สมุทรสาครเท่านั้น ที่ผลออกมาเป็นแบบนี้ ยังมีจังหวัดนครปฐม สมุทรปราการ ปทุมธานี รวมถึงอยุธยาด้วย พูดง่ายๆก็คือกรุงเทพถูกล้อมรอบไปด้วยโรงงานมากมาย ซึ่งนั่นก็คือต้นเหตุใหญ่ของ PM สองจุดห้า ในเมืองหลวง ที่รัฐบาลไม่พูดถึง แต่เลือกพุ่งเป้าไปที่มลพิษจากท้องถนนแทน ถึงจะเป็นเรื่องดีที่รัฐให้ประชาชนช่วยกันลดมลพิษจากรถยนต์ แต่สิ่งที่พี่น้องชาวไทยควรรู้เอาไว้คือ มลพิษจากการจราจรก็มีช่วงเวลาของมัน หลักๆ แล้วคือตอนเช้าช่วงคนไปทำงาน กับตอนเย็นช่วงคนกลับบ้านเท่านั้น ที่ค่าการปล่อยมลพิษจะสูง ต่างจากโรงงานต่างๆ ที่ปล่อยมลพิษตลอดทั้งปีแบบไม่มีหยุด
ถามว่าสัดส่วนการปล่อยมลพิษจากภาคประชาชนจากภาคจราจรมันเท่ากับที่อุตสาหกรรมเขาปล่อยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ตอบเลยว่าไม่นะ ณ ปัจจุบันผมพูดได้เลยว่ามันยังไม่มีมาตรการหรือนโยบายไหนที่สามารถมาควบคุมและกำหนดมลพิษที่เป็นภาคอุตสาหกรรมได้
แม้แต่หมออ๋องปดิพัทธ์สันติภาดา อดีตรองประธานสภาก็ทนไม่ไหว กับมาตรการจัดการฝุ่นของภาครัฐล่าสุด จนต้องออกมาโพสต์ใน X ส่งเสียงบอกถึงรัฐบาลเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านว่า ที่จีนสามารถแก้เรื่องนี้ได้ เพราะกล้าปิดโรงงานที่ปล่อยมลพิษ โดยการประกาศจัดการแหล่งมลพิษทางอากาศทั้งหมดในประเทศอย่างจริงจัง ชูแผน Blue Sky Map มาตั้งแต่ปี ห้าห้า จนเริ่มมาเห็นผลในตอนนี้ และจุดสำคัญที่ทำให้จีนทำได้สำเร็จ ก็เพราะความเป็นประเทศเผด็จการทำให้คำสั่งทุกอย่างที่ออกมาทุกภาคส่วนต้องทำตาม
ใครที่ทำไม่ได้ คุณก็ยกเลิก คุณก็ไม่ได้ไม่ได้ไปต่ออุตสาหกรรมคุณต้องปิดแค่นั้น
และหนึ่งในมาตรการที่เด็ดขาดของจีน ก็คือห้ามนำขยะทุกชนิดเข้าประเทศ เพราะสมัยก่อนจีนคือแหล่งรีไซเคิลขยะจากทั่วโลก แต่อุตสาหกรรมรีไซเคิลขยะแบบนี้ก่อมลพิษมหาศาล ดังนั้นเมื่อถึงวันที่รัฐบาลจีนประกาศต่อสู้กับมลพิษอย่างเข้มงวด ท้ายที่สุดโรงงานเหล่านี้เลยต้องปิดตัวลง แต่ผลกรรมกลับมาตกที่ประเทศอื่น หลังโรงงานรีไซเคิลในจีนเหล่านั้นแห่กันย้ายฐานผลิตมาประเทศละแวกนี้แทน ซึ่งเป็นประเทศที่ล้วนแล้วแต่กฎหมายมลพิษไม่เข้มงวด นั่นก็คือลาว มาเลเซีย อินโดนีเซีย รวมทั้งไทยของเราด้วย และหลายโรงงานก็เป็นโรงงานผิดกฎหมาย ไม่มีใบอนุญาต โดยจากการลงพื้นที่สำรวจแล้ว กูรูบอกได้เลยว่ามีหลายโรงงานตั้งตัวเป็นมาเฟีย ถึงขนาดที่ตำรวจยังไม่สามารถเข้าไปตรวจได้ ซึ่งมันน่าแปลกใจ เพราะทุกครั้งที่มีวิกฤต PM สองจุดห้า รัฐก็เอาแต่พูดถึงวิธีจัดการฝุ่นต่างๆ นานา แต่กลับแตะไม่ถึงต้นตอใหญ่สักที แบบนี้เป็นเพราะอะไรกัน
ในแหล่งกำเนิดที่มันสามารถคุมได้อะที่อยู่ในประเทศไทยอะคืออย่างโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันคุมได้เลย แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไม่ไปแตะปล่อยเบอร์ปล่อยให้สุดท้ายก็ถูกฝุ่นกลบไป